สวัสดีครับ ตามที่เพื่อนๆขอให้รีวิว ตู้ BONCHI นะครับ ให้เชื่อมลวด 3 มิลนะครับ ที่เพื่อนๆขอมานะครับ ขอให้รีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็ จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูครับ ว่าเชื่อมลวด 3 มิล มันจะเป็นยังไงครับ มันเชื่อมได้หรือไม่ได้นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมชิ้นงานนะครับ เตรียมชิ้นงาน เดี๋ยวจะลองเชื่อมให้ดูครับลวด 3 มิล เชื่อม MMA นะครับ ตู้ BONCHI ตัวนี้เป็น ตู้รุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ผมเชื่อม MIG อยู่นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยน ทำการเปลี่ยนเป็น MMA ครับ ครับทำ สลับสายยัง
ครับแล้ว
อ๋อ สลับเลยใช่ไหมอ๋อตอนนี้สลับสายมาแล้วนะครับ เป็น MMA ครับ ตอนนี้ปรับไฟยังไง เดี๋ยวเตรียม ตอนนี้มันจะมีปุ่มนะครับ เดี๋ยว มีปุ่ม กดวนนะครับ ให้ปรับ ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ MMA นะครับ ไฟอยู่ที่ 217 นะครับ โวลต์อยู่ที่ 51 โวลต์ เป็นโวลต์ ค่าโวลต์ที่โรงงานตั้งมานะครับ ก็จะลองมาเชื่อมให้เพื่อนๆดู จะลอง เชื่อมสัก 2-3 แนวให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ จะลองไฟ150 200 แล้วก็ 250 ให้ดูนะครับ มันจะเป็นยังไง ลวด 3 มิลนะครับ ลวดก็เตรียมพร้อมแล้วครับ มีลวด 3 มิลกับลวด 2.2.6 นะครับ เราจะลองให้ดูนะครับ ชิ้นงานก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับ ลองให้เพื่อนๆดูครับ พอเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าซื้อตู้มา ใหม่แล้วยังไม่รู้จะปรับยังไง โวลต์ตอนนี้ เดี๋ยวปุ่มมันมี2ปุ่มนะครับ เอาจับหมุนให้ดู หมุนแอมให้ดู อันนี้กระแสอีกอันหนึ่ง200ลองหมุนไปสุด ดูนะครับ ตู้ปรับสุดมันจะได้กี่ แอมนะครับ กระแสนะครับ 200 ตู้ตัวนี้เป็นตู้ 455 นะครับ จะปรับได้ถึงสูงสุดเท่าไหร่นะครับ MMA นะครับ 455 เต็มนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่า แอมที่ให้มาไม่น่าจะถึงหรอกครับ ปรับไปที่ 150 ก่อน ลอง 150 โวลต์ก็จะอยู่ที่ 51 โวลต์นะครับ 51.8 51.7 ถอยลงเรื่อยๆนะครับ โวลต์ครับ ส่วนกระแสก็อยู่ที่เราปรับนะครับ เอา150ก่อน เดี๋ยวจะลองเชื่อมให้ดู150นะครับไฟไม่ แรงมากนะครับ150ครับ เดี๋ยวมาลองดูครับให้ช่าง เตรียมชิ้นงานก่อนเตรียมอีกลายหนึ่งละลายขวาง
อะไรเนี่ย
มันจะได้เชื่อมได้หลายแนว เดี๋ยวมาลองดูนะครับ อันนี้เขี่ยลวดก่อนนะครับไฟ150นะครับ เสียงอ่อนๆไฟก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เสียงเชื่อมไม่น่าเหล็กหนาประมาณ6 มิลครับไม่น่าจะ เนียนเท่าไหร่นะครับ ก็จะละลายเหล็กไม่ค่อยดีครับฟังจากเสียงนะครับ แนวเชื่อมที่1ครับ แนวเชื่อมแรก ก็เดี๋ยวค่อยเคาะทีเดียวเลย ไฟต่อไปก็ ไฟ200ครับ เดี๋ยวจะมาขัดแนวเชื่อมให้ดูอีกทีนะครับไฟ200อยู่ที่ 51.7 โวลต์นะครับ ก็กระแสไฟก็ยังไม่เพาะหูเท่าไหร่นะครับ เสียงก็ยังเบาๆอยู่ครับ ก็ได้ แนวเชื่อมก็พอประมาณใหญ่ ขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะลองไฟ250ครับ อาจจะลองให้ถึง300นะครับ แล้วเพื่อนๆลองเลือกใช้ดูครับว่าจะ ใช้ยังไงนะครับตอนนี้เชื่อมเหล็ก6 มิลนะครับ หนา6 มิล แนวเชื่อมที่3ครับ ลวด3 มิลนะครับลวดของโกเบนะครับ3 มิล โกเบ3 มิลนะครับ250เสียงก็ดีขึ้นนะครับแนวเชื่อมก็ ศอกแบนๆขึ้นนะครับก็ การซึมลึกก็น่าจะดีขึ้นนะครับไม่ค่อยนูนขึ้นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลอง300ดูครับ M เชื่อม MMA นะครับ ไฟอยู่ที่300โวลต์อยู่ที่50 50พอเชื่อมสังเกตดูโวลต์ก็จะตกนะครับ ลองดูโวลต์ครับ โวลต์ก็จะตกมาอยู่ที่ประมาณ22 21 22 23ครับโวลต์ นะครับโวลต์ก็จะตก ตอนที่เราการทำการเชื่อมนะครับ แอมป์ก็อยู่ที่300แอมป์นะครับ แนวเชื่อมก็ จะเนียนขึ้นครับจะแบนๆออกสวยๆหน่อย ลองเคาะ เดี๋ยวเคาะให้ดูครับ เคาะสแลกนะครับ แปรงมาขัดเลย เอาแปรงเดี๋ยวเอาแปรงมาขัดให้ดูครับ ร้อนครับตอนนี้ชิ้นงานก็จะร้อน ดูครับ แนวเชื่อมก็สวยครับจาก ไฟ150นะครับก็จะ ได้แนวเชื่อมที่ นูน แสงมาแล้ว ก็จะนูนแต่ใช้ได้ครับก็การซึมลึกก็จะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ ส่วนแนวเชื่อมที่2ก็ ไฟอยู่ที่200นะครับ ก็การซึมลึกก็ดีครับดีเลยอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับ ส่วนแนวเชื่อมที่3ที่4ก็การซึมก็จะซึมเข้าไปลึกมากยิ่งขึ้นแนวเชื่อมก็จะแบน ลงเรียบลงไปนะครับก็เป็นแนวเชื่อมที่สวยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ต้องการให้รีวิวแบบไหนก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ไฟ ดูตู้นะครับตู้ตัวนี้นะครับเพื่อนๆที่ขอให้รีวิวนะครับก็ผมทำคลิปให้แล้วนะครับ งานจริงผมก็เชื่อมทั้ง MMA ทั้ง MIG นะครับก็แต่ TIG ผมยังไม่ได้ลองนะครับอาจจะถ้ามีสาย TIG แล้วอาจจะมาทำ รีวิวให้เพื่อนๆดู อีกทีนะครับตอนนี้ผมก็ มีสายเชื่อมอยู่แค่2ระบบนะครับ ดูแนวเชื่อมครับสวยนะครับ นะครับใช้ได้นะครับ สรุปว่าใช้งานได้ดีครับตู้ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับผ่านเลยนะครับสำหรับงาน DIY งาน เชื่อมต่างๆนะครับที่ งานหนักๆผมก็ยังไม่เคยลองนะครับผมก็จะเชื่อมอยู่ ประมาณนี้ครับ ก็หนักไหมก็ถือว่าพอสมควรครับแต่ก็ไม่น่าจะถึงหนักมากนะครับมันก็มีเวลาให้ตู้พักบ้างนะครับมันเชื่อมเสร็จก็จะวาง พื้นเชื่อมไว้ สักพักหนึ่งก็เชื่อมต่อครับต่อชิ้นงานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ